อุ้ยไม่อยากเป็นภาวะเบาหวาน ไม่อยากเป็นภาวะดื้ออินซูลินค่ะ พี่ปลามีตัวช่วย และในคลิปนี้คือคำตอบค่ะ วิธีการก็ง่ายๆมากเลย ทำยังไงเหรอคะทานไฟเบอร์นี้ค่ะ อย่างที่บอกเลย ฉีกซองผสมน้ำเขย่าเขย่าแรงๆ3-4 ครั้ง แล้วทานเลยค่ะ มาดูพี่ปลานะคะ ง่ายมากเลย น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ โอ้ย ก่อนจะไปทานของอร่อยอร่อยก่อนจะไปทานอาหารนะคะ ใส่ไฟเบอร์นี้เลยค่ะ ไฟเบอร์ชนิดพิเศษ ดักจับน้ำตาลนะคะ แล้วที่สำคัญก็ช่วยเราลดน้ำหนักด้วยค่ะ โอ้ยกินอาหารอะไรก็อร่อย และกินง่ายๆเขย่าแรงๆเลยค่ะเขย่าเขย่าแป๊บเดียว3-4 ครั้งพอค่ะ ดื่มเลยค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ เพราะพี่ปาไม่อยากเป็นเบาหวาน ไม่อยากเป็นภาวะดื้ออินซูลินค่ะ แน่นอน สุขภาพที่ไม่ดีเป็นรูรั่วของเงินออม เชื่อพี่ปลานะคะ